ผมได้รับรายงานมาว่าที่นี่นั้น มีซอมบี้อยู่เกลื่อนกลาดเต็มเลยนะ นั่นไงนั่นไงเจอละเตรียมตัวเตรียมตัวอู้อู้อย่าลงอย่าลง
Gotta stay in practice.
นี่เก็บ จากที่สูง โอ้โห แม่งบาดเลย เนี่ยที่ผมเอา ยานไอ้นี้มามันมีข้อดีอย่างนี้แหละ โอเคลงไปบู๊กับมันเลย โอ้โหมันวิ่งมาเต็มเลย โอ้โหรถ คันนี้ไม่ใช่รถกระหน่ำ summer sale มันจะซื้อไหม โอ้ยโอ้มันพูดยิ่งเยอะ เอา เวลโลต้องตันคลิปนี้แหละ โอเค โอ้โหข้างล่าง กระหน่ำเอ้ยอุ้ยข้างบนอุ้ยเต็ม ชิบหายละ เชียร์ละเชียร์ละ What the fuck โอ้ยโอ้ย โอ้ยเนี่ยนะ ผมว่า มาตรงนี้ work กว่าเฮ้ยเวลจะตันแล้วเยสเคโอ้ยโอ้ยโอ้ยน้อยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ตู เกิดเป็นโกโก้คันไม่ใช่ละ นี่กูไม่ต้องการมึงตอนนี่ เข็นชิน เข็นชิน รถคันนี้เพื่อนแต่งให้ ชิบหายละ ไปให้ไวเลย มันมาแล้ว พัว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  เฮ้ยชึบชึบดีบดีบ โดดบวกบวก จะตันแล้วจะตันแล้วเยสเค โอ้ยลอย เทปหาย มอไซค์กูล่ะ มอไซค์กูอยู่ตรงนี้ หายไปไหนแล้ว
My enemies don't last.
โอ้โหอารมณ์ลุมตึม มด นี่ นี่นี่ปืนนี้ไม่ใช้เปลืองกระสุน ของฝาก บึ้ม รถคันนี้เพื่อนก็แต่งให้ แล้วเพื่อนบอกให้เอารถสีนี้มันจี๊ดจ๊าดโดนใจไม่รู้มันว่างั้นนะ ไม่เคยโดนซอมบี้กัดตายเลย ไม่ตบเอาตบเอาอยู่ โอ้ยเฟซบุ๊ก พอกูไม่ปิดมึงก็ทักมา โอ้ยโอ้ยแฟนคลับแฟนคลับ ตามกูเต็มเลย ไม่เดี๋ยว เราไปเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไร เพื่อที่จะต่อให้นะฮะเอา คือเอาสวยไว้ก่อน ผมอยากจะโชว์ เฮ้ย SMG คู่ของชอบกูเลย มึงเอ้ยอันคิติคอลไอ้ซาด กดผิดยิงผิดยิงไม่ดูตาม้าตาเรืออีกแล้ว โอเคใน part นี้เราก็ไม่มีเพื่อนเล่นแล้วเราจะมา เกรียนกันนะครับ เริ่มจากหารถ ตำรวจเลยหนึ่งคัน คันแรกก็ต้องขวางถนนก่อน เป็นอันดับแรกเลย โอเคถ้า part นี้เราตายแล้วนะอะใครยิงกูให้กูพูดเลยเซ่ headshot ทำไมมันไม่มีตำรวจมาไล่กูเลยวะ โอ้ ดีที่คนไม่โดดออกไป ที่บ้านไม่ค่อยสอนเรื่องมารยาทครับผม เฮ้ยสองคันเลยอ่ะโอ้ย กูโดนลูกหลงด้วยเลยไอ้สาด โอ้โหปืนดีๆมีก็ไม่ได้ถึงปืนพกมายิงกูทำหนึ่งกะกูจะตายง่ายๆไงไม่รู้
Tougher challengers.
ใกล้แล้วไป โหเอ้ยทำไมกูดื้อจังเลยไม่ทำตัวเป็นเด็กดีเลย โอเคมันตายเฮ้ย5 ดาวแล้วเปลี่ยนปืน เฮ้ยระเบิด เอ๊ะ แม่งแดกได้ด้วยเหรอโอ้ ทำไมมึงส่งกูอย่างนี้วะ บอกแล้วให้กูจับปืนนี่จะมาทำไมใครบอกให้ยูมา ยืนรอรับความตาย เอ้ย โอ้โห กระสุนนั้นเต็มตัวกูเลย กูไม่ตายครับ อ้าว โอ้ยโดนเหยียบ ที่บ้านไม่สอนเรื่องมารยาทเลยไอ้ศาสตร์ กูกราดกูกราด นี่ อมระเบิดอมฮอนคู เหยียบกูเลย จงระเบิดซะ จงระเบิดซะ ทำไมไม่ระเบิดแล้วระเบิดให้กูหน่อย โอ้ กดผิด โอ้โห ลาโลกไว้เจอกันใหม่ part หน้า บ๊ายบาย